ครับสวัสดีครับคุยกันนะครับวันนี้เจอกันกับเปียกนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้เปียกก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการออกรถนะครับว่าอายุเท่าไหร่นะครับที่เปียกทำแล้วได้รับรถนะครับผม นะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับผมว่าลูกค้าต้องมีอายุ นะครับยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับผมถึงจะสามารถซื้อรถได้นะครับผม นะครับผมอายุยี่สิบปีนะครับก็ต้องทำยังไงบ้างครับถึงจะได้รถหนึ่งคันนะครับผมอ๋อ นะครับหนึ่งเลยนะครับอายุ ยี่สิบปีนะครับต้องมีอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถซื้อรถได้นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเราเป็นพนักงานที่นี่จริง นะครับผมเงินเดินผ่านบัญชีนะครับผมเงินเดินผ่านบัญชีชัดเจนครับผม มีรายรับเข้า นะครับถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็ต้องเข้าทุกสิ้นเดือนหรือ อ่าตามดิวตามรอบของ อ่าบริษัทนั้นๆนะครับผม นะครับอายุยี่สิบปีซื้อคนเดียวได้ไหมนะครับอายุยี่สิบปีซื้อคนเดียวไม่ได้ครับผม นะครับผมต้องมีคนกู้ร่วมนะครับผม อาจจะเป็นพ่อแม่นะครับหรืออาจจะเป็นสามีภรรยานะครับที่จดทะเบียนสมรสนะครับผม ถึงจะสามารถ กู้สินเชื่อซื้อรถได้นะครับผม พ่อแม่นะครับต้องมีอาชีพนะครับผมหลักฐานการยื่นถ้าเป็นพ่อแม่เป็นอาชีพเกษตรกร ต้องทำยังไงบ้างนะครับก็ต้องมีเอกสารเกี่ยวกับประกอบวิชาชีพนะครับผม ที่เป็นเกษตรกรนั่นเองนะครับผม สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอันนี้ก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะครับผม นะครับถ้าเป็นพ่อแม่ทำงานบริษัทก็เอกสารก็เหมือนกันครับ ก็สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือ นะครับ สี่ก็ statement นั่นเองนะครับผมเพื่อ การพิจารณาของไฟแนนซ์นะครับเพื่อที่จะยื่นกู้สินเชื่อนะครับ สรุปก็คือนะครับอายุต้องยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับถึงจะสามารถซื้อรถคันแรกได้นะครับผม ครับผมถ้าคุณเพื่อนๆท่านไหนหรือลูกค้าท่านไหนสนใจ ใน เรื่องของแคมเปญนะครับในแต่ละเดือนนะครับว่าเดือนนี้มีอะไรบ้างนะครับหรือสนใจในเรื่องของการออกรถนะครับก็สามารถทักเข้ามาคุยที่ นิสสันน่าใช้นะครับเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับผมหรือเพจนะครับนิสสัน เอส เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับเปียกก็จะมาตอบคำถามในทุกๆคำตอบนะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ เข้ามาคุยกับเปียกสายตรงได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ